แพทริเซีย โน้ต ควงคู่ลั่นระฆังวิวาห์สะดุดตาน้องพายุ หล่อแย่งซีนเจ้าบ่าวเต็มๆ ถือฤกษ์ดีเข้าประตูวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคู่ของแพทริเซียกับเจ้าบ่าวโน้ตวิเศษ งานนี้วิวาห์จัดขึ้นอย่างอบอุ่น บรรยากาศภายในงานมีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายร่วมเฟรมกัน ฝั่งของเจ้าบ่าวมีคุณแม่และพี่ชายอย่างน็อตวิศรุตและน้องพายุหลานชาย ส่วนฝั่งของเจ้าสาวมีคุณพ่อและคุณแม่ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างได้รับคำแสดงความยินดีมากมาย และหนึ่งในแขกที่เข้าร่วมงานก็ดูเหมือนจะแย่งซีนคู่บ่าวสาว ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือน้องพายุที่สวมใส่สายเอี้ยมนั่งอยู่ข้างๆพ่อน็อต น้องพายุมาในลุคผมทรงใหม่ที่ดูแล้วน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ